สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับทุกท่านครับ ป๊าดทุกท่านครับ มื้อนี้ครับน้องชอปเปอร์ก็พาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปเดินห้างครับทุกท่านครับ ล่าสุดนะครับน้องก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่า นานแค่ไหนแล้วที่พ่อกับแม่ไม่ได้มาเดินห้าง นี่คือเป็นอีกหนึ่งความฝันเล็กๆ ที่อยากพาพ่อกับแม่มาเดินห้าง กินข้าวด้วยกัน พาไปซื้อของด้วยกัน ลูกได้เห็นพ่อกับแม่ยิ้ม ลูกก็ดีใจและมีความสุขแล้ว รักนะครับ ดวงใจของลูกนะครับ น้องชอปเปอร์ก็โพสต์นะครับ รูปคู่กับคุณแม่คุณพ่อนะครับ นั่งทานข้าวกันครับทุกท่านครับ FC หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ รู้สึกดีใจครับทุกท่านครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมว่าน้องกตัญญูมากนะครับ น้องเป็นเด็กดีนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าชอปเปอร์น้ำใจดีขยัน มีความกตัญญูนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเห็นแล้วรู้สึกตื้นตันใจนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักค่ะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าดีต่อใจความสุขเล็กๆ น้อยๆ แต่มีค่ามากสำหรับคนเป็นพ่อแม่นะครับ แม่นครับทุกท่านครับ ความสุขคนเฮานี่ย่อมแตกต่างกันครับ ทุกคนครับ บางคนนะครับบ่มีมากนะครับ แต่มีความสุขนะครับ บางคนรวยอาจสิทุกข์ใจก็ได้ครับทุกท่านครับ บางคนนี่มีมากก็อยากได้มากจนเกิดทุกข์นะครับ บางคนมีหน่อย มีพอดีแต่มีความสุขนะครับ เพราะว่าความสุขคนเฮานี่ย่อมแตกต่างกันนะครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ดีมากค่ะ ขอให้หนูมีความสุข ความเจริญร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นที่รักของ FC โตเกียวตลอดไป ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด ถึกใจแฟนคลับอีหลีครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากตัญญูมากๆ รักน้องชอปเปอร์นะครับ ทุกคนครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าครอบครัวน่ารักจังนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากจ้านะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสถาบันครอบครัวคือสถาบันที่ดีที่สุดนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าน้องชอปเปอร์เนี่ยกตัญญูน่ารัก คนนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะน้องชอปเปอร์นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ท่านหนึ่งก็ยกโป้ให้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าดูแล้วมีความสุขตื้นตันใจนะครับ พี่น้อง ป๊าด มีแต่คนบอกว่ามีความสุขตื้นตันใจครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ากตัญญูรู้คุณ นั่นคือสิ่งที่สวยงาม ซั่นพี่น้องนะครับ แม่นครับ ทุกท่านนะครับ กตัญญูกับพ่อแม่ ทำบุญกับพ่อแม่เนี่ย เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ประเสริฐครับ ที่สุดเลยครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารความประทับใจมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ทุกท่านเห็นแล้วมีความรู้สึกแบบใด ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ